รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ลูกทุ่งอินเตอร์ขอน้อมเสนอแนะนำ ทุกทุกคอลัมน์เขียนจาก
สนับสนุนโดยคอนเสิร์ตลูกทุ่งอินเตอร์และนิตยสารลูกทุ่งอินเตอร์อ่านลูกทุ่งอินเตอร์เล่มเดียวเหมือนเป็นเหยี่ยวข่าวของวงการลูกทุ่งบริหารงานโดยตุนอินเตอร์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการรักไทยสไตล์อินเตอร์ค่ะ วันนี้ค่ะพิมพ์พิมพิรักษ์ถนอมจิตทำหน้าที่ดำเนินรายการนะคะพี่ตุ่นอินเตอร์ค่ะ ติดธุระอีกแล้วหนีเราไปเที่ยว พิมพ์ก็เลยพาท่านผู้ชมค่ะ แอบมานอกสถานที่บ้างค่ะ ตอนนี้พิมพ์อยู่ที่เกาะเกร็ดค่ะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะคะมาเดินสำรวจตลาดนะคะ เขาบอกว่าที่นี่มีศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยแตกต่างแล้วก็เป็นของคนมอญด้วยคนไทยด้วยนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ไปติดตามดูกันละกันแต่ก่อนอื่นค่ะ พิมพ์ต้องขอขอบคุณนะคะ บริษัทอินเตอร์มาสเตอร์ค่ะ บริษัทที่เป็นทางลัดสำหรับผู้ที่อยากเป็นนักร้องนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ อยากจะทำเพลงเดียว สอง เพลง สาม เพลงทางบริษัทอินเตอร์มาสเตอร์ค่ะ สามารถจัดทำให้ท่านได้นะคะ ด้วยครูเพลงค่ะ ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศค่ะ หรือการประชาสัมพันธ์นะคะ ทางอินเตอร์มาสเตอร์ค่ะ เขาสามารถจัดตอบสนองความต้องการนะคะ ของคุณคุณได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเบรกที่สองนะคะ พิมพ์จะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปเดินชมบรรยากาศของเกาะเกร็ดค่ะ ว่าที่เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคนจะเยอะหรือเปล่า หนูน้อย สาวน้อยหรือหนุ่มๆหล่อๆจะมีแถวนี้กันบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ แต่ตอนนี้พักชมมิวสิกวิดีโอกันสักครู่ค่ะ
จะอยู่แห่งไหนหัวใจเป็นห่วง และสุดจะห่วงที่เธอต้องจากไกล แม้กายห่างแต่ไม่ห่างใจ จะรักไปอย่างไม่มีท้อ ก็สุดจะรักภักดีต่อเธอ ถ้าเธอไม่รักก็ไม่เคยขอ หากจะขอเพียงได้รักก็พอ และจะรอจนวันสุดท้า หากเธอหวั่นไหว มีใจให้ใคร ก็จะไม่รั้งจะไม่ ขัดใจ แม้สุดจะรักสุดแสนห่วงใย ก็พร้อมยอมให้ถ้าเป็นความสุขเธอ จะเฝ้าฟูมฟักรักเธอไม่เปลี่ยน ใช้ก้อนเมฆเขียนคำว่ารักเธอ ฟ้าแห่งความรักคงสดใส เสมอ แค่เพียงเธอรักฉัน อย่างฉันรักเธอ หากเธอหวั่นไหว มีใจให้ใคร ก็จะไม่รั้งจะไม่ ขัดใจ แม้สุดจะรักสุดแสนห่วงใย ก็พร้อมยอมให้ถ้าเป็นความสุขเธอ จะเฝ้าฟูมฟักรักเธอ ไม่เปลี่ยน ใช้ก้อนเมฆเขียนคำว่ารักเธอ ฟ้าแห่งความรักคงสดใส เสมอ แค่เพียงเธอรักฉัน อย่างฉันรักเธอ
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
สนับสนุนโดยคอนเสิร์ตลูกทุ่งอินเตอร์และนิตยสารลูกทุ่งอินเตอร์อ่านลูกทุ่งอินเตอร์เล่มเดียวเหมือนเป็นเหยี่ยวข่าวของวงการลูกทุ่งบริหารงานโดยตุนอินเตอร์
ปัญหารังแค ผมร่วงผมบาง
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ศูนย์สอง สี่หกหก เก้าเก้าห้าห้า
สัญญาณหัวใจส่งไปให้เธอทุกวัน คลื่นรักจากใจของฉันเธอนั้นรับได้หรือเปล่าแรงส่งตรงไป สู่ใจให้เธอคลายเหงาหากมีคลื่นแทรกใจเราปรับเสาจูนใจให้ ดี ถึงไกลแสนไกลแต่ใจฉันคิดถึงเธอเครื่องรับรับไว้เสมอ อย่าเผลอหลงลืมความที่ ระบบ เอฟ เอ็ม ตามเต็มหัวใจดวงนี้ ส่งไปจากสถานีที่มีรักเต็มหัวใจ เธออยู่ที่ไหนคลื่นใจอ่อนแอไปหา อยู่สุดขอบฟ้า สุดลาก็ไปหา ได้ เพราะส่งสัญญาณด้วยจานดาวเทียมหัวใจ อยู่ไกลหรือไกล รับได้ตลอดเวลา สัญญาณหัวใจ ส่งไปเมื่อใจตรงกัน คลื่นใดเข้ามาแข่งขันคลื่นฉันสำคัญยิ่งกว่า เพราะส่งด้วยใจ ที่ไม่มีวันอ่อนล้า คลื่นรักมั่นคงส่งมา เวลาที่เราไกลกัน เธออยู่ที่ไหนคลื่นใจอ่อนแอไปหา อยู่สุดขอบฟ้า สุดลาก็ไปหา ได้ เพราะส่งสัญญาณด้วยจานดาวเทียมหัวใจ อยู่ไกลหรือไกล รับได้ตลอดเวลา สัญญาณหัวใจ ส่งไปเมื่อใจตรงกัน คลื่นใดเข้ามาแข่งขันคลื่นฉันสำคัญยิ่งกว่า เพราะส่งด้วยใจ ที่ไม่มีวันอ่อนล้า คลื่นรักมั่นคงส่งมา เวลาที่เรา ไกลกัน
ทำตัวละเหมือนเพลียกระโดดให้โทษไม่ให้คุณ จมลงตรงไหนเป็นวุ่น หัวหมุนละกันเป็นแถวแถว เห็นแล้วหน้าเอื้อมระอา แม้เบื่อผู้ชายชาวเกาะ ใจเสาะ และมารยา เห็นเรานั้นเริ่มมีค่าเมื่อตอนจะมา ยืมตังอนิจจังวัฏสังขารา ถอยไปให้ไกล อย่ามาใกล้อย่ามาสร้างปัญหา ขออยู่คนเดียวดีกว่า ขออยู่คนเดียวดีกว่า เอื้อมระอาผู้ชายไม้เรียวเอื้อมระอาผู้ชายไม้เรียว ทำตัวละเหมือนเพลียกระโดดให้โทษสถานเดียว จมลงตรงไหนวงเบี้ยว ไหลเลี้ยวถอยเธอพวกเรา อุ๊ยไหลเลี้ยวถอยเธอพวกเรา ถอยไปให้ไกล อย่ามาใกล้อย่ามาสร้างปัญหา ขออยู่คนเดียวดีกว่า ขออยู่คนเดียวดีกว่า เอื้อมระอาผู้ชายไม้เรียวเอื้อมระอาผู้ชายไม้เรียว ทำตัวละเหมือนเพลียกระโดดให้โทษสถานเดียว จมลงตรงไหนวงเบี้ยว ไหลเลี้ยวถอยเธอพวกเรา อุ๊ยไหลเลี้ยวถอยเธอพวกเรา